ไม้แดดจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บจะพามาดูกับไม้ที่ปลูกกลางแจ้งนะคะ ทนแดดทนฝนค่ะ แจ้งไม่แจ้งเอาดูค่ะ ดูแสงอาทิตย์กันนะคะ มาดูต้นแรกก่อนเลยนะคะ ต้นแรกนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ หรือว่าใครจะเอาสแยกด่างมาเลี้ยงก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในตระกูลเดียวกันคล้ายๆกันนะคะ นี่ค่ะ ทนทั้งแดดทนทั้งฝนยิ่งโดนแดดจัดๆสีก็จะยิ่งออกเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่สองค่ะ เล็บคุดแคะนะคะ หรือว่าไม่แคะก็เลี้ยงได้เหมือนกัน อันนี้เขาไม่เป็นทรงเพราะว่าเมื่อกี้รดน้ำเขานะคะ ปกติเขาจะเป็นทรงพุ่มสวยงามเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เล็บคุดแคะเขียว อันนี้เป็นแคะด่างนะคะ นี่ฤาษีผสมค่ะ ฤาษีผสมมีให้เลือกหลายสีสันมากนะคะ หาซื้อมาเลี้ยงกันได้นะคะ นี่ค่ะฤาษีผสมนะคะ อันนี้เล็บคุดเหมือนกันค่ะ แต่เป็นเล็บคุดไหมเงินตระกูลเล็บคุดเนี่ย โดนแดดได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เลยไม้มงคลด้วยนะคะ แล้วก็ทนแดดทนฝนออกดอกสวยงามนะคะ โป๊ยเซียนนะคะ พันธุ์ไหนก็ได้นะคะ โป๊ยเซียนแคะหรือไม่แคะก็ได้ แต่ของจิ๊บเป็นโป๊ยเซียนแคะนะคะ เทคนิค การเลี้ยงไม้แดดนะคะ ก็คือเขาชอบแดดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางต้นเนี่ยชอบทั้งแดดชอบทั้งน้ำนะคะ แต่ว่าเขาชอบความชื้นในดินนะคะ แต่ว่าไม่ได้ชอบน้ำขังนะคะ ดังนั้นก็วัสดุปลูกควรจะเก็บความชื้นได้สูง แต่ระบายน้ำดีนะคะมะพร้าวสับชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้ค่ะ นะคะ ลองก้นด้วยฐานได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้หมดทุกสายพันธุ์เลยเหมือนกันค่ะ ชวนชมนะคะ นี่ค่ะ ชอบแดดเหมือนกัน ก็วัสดุปลูกก็จะโปร่งแบบนี้เลยนะคะ โปร่งแล้วก็เก็บความชื้นค่อนข้างดีนะคะ นี่ โป๊ยเซียนนะคะ นี่ค่ะ แคคตัสที่ทนแดดทนฝน นะคะ มิกกี้เมาส์นะคะ หรือว่าอันนั้นก็คอนโดนางฟ้านะคะ อันนี้เลยค่ะ บอนไซ บอนไซส่วนใหญ่จะทำมาจากไม้ที่ทนแดดนะคะ ของจิ๊บจะเป็นชาฮกเกี้ยนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ปลูกบอนไซก็เป็นประพวกชาฮกเกี้ยน ชาอะไรนะไอ้พวกต้นที่เป็นไม้รั้วค่ะ ได้หมดเลยนะคะ จะทนแดดนะคะ มาดูค่ะ ต้นโมกเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นโมกแคะนะคะ โมกแคะเห็นไหมคะ พอแดดจัดๆดอกเขาจะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ น้องจะเริ่มทยอยออกดอกนะคะ อันนี้ก็ชอบทั้ง เรียกว่าอะไรคะ ชอบทั้งแดดชอบทั้งน้ำแต่น้ำต้องไม่ขังนะคะ นี่ค่ะ ก็รดน้ำได้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็คายน้ำเก่งนะคะ นี่ อันนี้ต้นแก้วค่ะ เอ้ยไม่ต้นแก้ว ต้นพุทธสุภโชค พุทธสุภโชคเนี่ยต้องหมั่นตกแต่งเขานะคะ เขาถึงจะเป็นทรงพุ่มที่สวยงาม แล้วก็ออกดอกสวยนะคะ อันนี้ก็ไม้แดดร้อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชอบความชื้นเหมือนกันนะคะ รดน้ำได้ทุกเช้าเลยนะคะ ชุ่มๆได้เลยนะคะ อันนี้เลี้ยงง่ายสุดๆค่ะ ตระกูลนี้คืออะโลคาเซียนะคะ เป็นตระกูลบอนอะโลคาเซียได้ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ บางพันธุ์ บางสายพันธุ์ก็ เขาเรียกว่าอะไร โดนแดดสีก็จะสวยกว่าไม่โดนแดด บางพันธุ์ก็จะลำไรสีสวยกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่คิดเรื่องสีสวยนะคะ ก็คือ น้องทนแดดมากๆ แล้วก็สามารถเลี้ยงในน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงเหมือนบัวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราขยายพันธุ์ Black Magic ไว้นะคะ Black Magic Lemon Lime เลยเนี่ยค่ะ ขยายพันธุ์ไหลเขาไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หน้ากากฟาโร baby นะคะ เห็นไหมคะ ขนาด baby เนี่ยยังแบบ แดดร้อยได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเพื่อนๆซื้อมาเป็น baby แล้วก็อยากจะให้เขาแดดร้อย เราไม่รู้ว่าสวนเขาว่าเลี้ยงแดดร้อยมาหรือเปล่า แล้วก็ค่อยๆขยับน้องออกแดดนะคะ เอาไว้ลำไรก่อนสักหนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยๆขยับขยับมา อย่าเอามาถึงแล้ววางกลางแดดเลยนะคะ น้องไม่ตายนะคะ แต่ว่าน้องจะผลัดใบทิ้งหมดเลย แล้วก็อะโลคาเซียข้อดีของเขาคือเวลาที่เขาอยู่กลางแดดจัดๆเนี่ย เขาจะเป็นทรงพุ่มมีใบเยอะแล้วก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ไม่ยืดคอยาวนะคะ นี่ค่ะ ไม้แดด นี่ก็เป็นชาฮกเกี้ยนทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ ต้นแก้วก็ได้ค่ะ ต้นแก้วก็ได้ นี่เป็นแก้วแคะ แก้วซุปเปอร์แคะนะคะ เล็กมากอะดูฝ่ามือบังมิดเลยนะคะ ต้นแก้ว แก้วเนี่ยจะเป็นแก้วใหญ่ แก้วกลาง แก้วแคะ แก้วซุปเปอร์แคะนี่ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น นี่ อะไรวะ โกสนนะคะ โกสน นี่ค่ะ โกสน อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็จิ๊บค่อยๆขยับน้องออกแดดทีละนิดนะคะ เพราะว่าตอนซื้อเราซื้อแบบว่าต้นปักชำต้นเล็กมานะ น้องก็ปรับสภาพไม่ค่อยได้นะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะ อยู่กลางแดดได้แล้วนะคะ อันนี้โกศลเกลียวแดงนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ช้างกินเลี้ยงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่น่าจะเป็นช้างขโบดนะคะจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วค่ะ และส่วนไม้ ใครอยากได้ที่เป็นไม้แขวนไม้ห้อยลงมาแล้วแบบทนแดดร้อยเลยนะคะ ส่วนใหญ่ไม้แขวนไม้ห้อยต่างๆเนี่ยจะเป็นไม้ลำไรนะคะ แต่อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ แดดร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ ทนแดดมากๆนะคะ แต่ว่าก็ น้ำก็เยอะ คือน้องก็ชอบน้ำเยอะๆเลยนะคะ แล้วน้องก็แบบยาวได้แบบอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ น้องก็จะยาวได้แบบ3 เมตร4 เมตรได้เลยนะคะ นี่ อันนี้ชื่อว่าลีกวนยูนะคะ รดน้ำน้องเช้าเย็นได้ไหมแดดพวกนี้จิ๊บจะรดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะ ช่วงอากาศร้อนๆนะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็จะอาจจะรดช่วงเช้าอย่างเดียวนะคะ ดูสภาพอากาศแล้วก็วัสดุปลูกของเราด้วยนะคะ อันนี้คือไม้แดดลอยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายชนิดหลายพันธุ์มากนะคะ ที่เพื่อนๆจะหาซื้อมาเลี้ยงกันนี่ ช้อนเงินช้อนทองหรือว่าไทรใบกลมนี่ก็แดดลอยได้นะคะ แต่ถ้าใครซื้อต้นชำเล็กๆมาเนี่ยต้องค่อยๆเอาออกแดดทีละนิดทีละนิดนะคะ อย่าเพิ่งเอาน้องออกแดดเลยนะคะ นี่ค่ะ แดดลอยไม้แดดลอยเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ บ้านไม่มีที่ร่มลำไรหรือไม่มีที่ร่มเลยแดด หาซื้อต้นไม้ที่เป็นแดดลอยมาปลูกเลี้ยงง่ายค่ะ นะคะ ดูแลง่ายด้วยนะคะ ช่วงหน้าฝนใกล้หน้าฝนก็เปลี่ยนวัสดุปลูกให้โปร่งนะคะ ให้เขาไม่น้ำไม่ขังนะคะ เขาจะได้ไม่มีเชื้อราค่ะ อันนี้ลีกวนยูนะคะ ด้านบนนะคะ ทนแดดมากๆค่ะ เพราะเราเลี้ยงไม้แขวนมาหลายตัวแล้วนะคะ แต่ละตัวก็ไม่ค่อยทนแดดนะคะ มีตัวนี้น่าจะทนแดดสุดเลยนะคะ ยังไงจิ๊บฝากกดติดตามช่องใน YouTube นะคะ เรื่องในบ้านนะคะ แล้วก็ใน Facebook นะคะ บ้านตามใจนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ TikTok Instagram นะคะ นี่ค่ะ โซนนั้นก็จะเป็นพวกไม้ ลำไรนะคะ จะโดนแดดแค่ช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตู้นะคะ ตู้ไว้อบ รากต้นไม้นะคะ อบบอนสี นี่ค่ะ แต่โซนตรงนี้จะเป็นแดดทั้งวันเลยนะคะ ยิ่งตอนบ่ายยิ่งแรงเลยนะคะ น้องก็ยังสวยงามดีอยู่นะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย